จะมาขึ้นรถคันนี้กันนะครับ ไป
โอ้ทำไมตอนนี้มันเร็วขึ้นมากเลยตอนเนี้ย ทำไมมันนานจังเลยล่ะ
นานเลยเหรอครับ
ใช่ปกติ
มันแรงเกินมันผิดปกติ
ทำไมมันแรงเกินไปเนี่ยนะ มันแรงเกินไปใช่ไหม
ใช่
อ้าวทำไมตอนนี้มันช้าลงเลยดิ เหมือนรถตอนนี้จะน้ำมันหมดเลย อ้าวทำไมตอนนี้น้ำมันหมดแล้วนี่ใช่ไหมนัท
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ทำไมนัทต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปผมจะให้บอกว่าดูแต่กล้อง มาดูช่องติดผมนะ
นัทฉันเจออะไรด้วย
ไหนที่นี่หมาดุ ที่นี่ ทุกคนครับที่นี่มีหมาดุครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับหมาดุ ลองดูครับ
ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นโอ้ ดีเลยนะครับดี
ที่นี่มีบาท แล้วขับไปข้างหน้ากันเลยมาครับทุกคน ไปขับตรงหน้าเลยไป
ในที่สุดตอนนี้น้ำมันเราก็เจอสักที หลังจากเราพักมาตรงนู่นน่ะ
พี่พายน้ำมันหมดจริง พวกครับน้ำมันหมดครับ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาลงกันก่อนนะครับ
พี่ไป เดี๋ยวขับไปก่อนเดี๋ยวลองดูนะครับไปได้ไหม ไอ้กูขอครับไปได้เหรอครับ ไป
ตอนนี้ครับตอนนี้ ทำไมตอนนี้เราถึงมาอยู่ที่นี่
เพราะตอนนี้เราเนี่ย ของดีคือ เดี๋ยวตอนกลับบ้านพี่ถึงไปขับนะ ใช่
แต่ที่นี่ก็มีคน
ไปไม่ใช่โรงงานกาชาด เขาเรียกว่าโรงงาน
โอ้โหโรงงานเฉยๆ
ไป
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมตอนนี้ เราเนี่ย
พี่ไปใช่แล้วกด3กดใช่ปะ
ใช่
เนี่ยนี่ใช่ นี่ใช่ไหม
ใช่
กดเลยนะ
กดเลย ตอนนี้นัทได้ทำความเร่งความเร็วนะครับ ถึงลำดับ3และตอนนี้
พี่ไปได้เติมน้ำมันมาเนี่ย
ก็เติมมาอยู่หน้า
โอ้น้ำมันหมด ทุกคนครับน้ำมันหมดครับ
โอ้ไม่นะครับตอนนี้ น้ำมันหมด
ไป
ทำจริงเลย โอเค ถ้าน้ำมันหมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เติมน้ำมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้รถแกงเรานะครับ
ไปกันเลย ไป ของมันดีในตำบล รถมาใช่เรา รถแม่งเกือบล้มอ่ะ เฮ้ย ทำไมตรงหลุมผ้าทำไมตรง แม่ชอบไป ฮะ ใช่เหรอ ใช่เหรอพี่
ใช่แล้วทำไมตอนนี้น้ำมันหมดได้
เดี๋ยวพี่ถ่ายไปทางนู้นก่อน พี่ถ่ายหมดแล้วเหรอ พี่หาอะไรมันลบได้ไหม
ไม่ได้พี่ โอเคนะครับตอนนี้เราก็พูดคุยอะไรกันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยเราก็ ไปต่อกันเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะผมขอจอด
เราลืมตำนานนั้นเลยที่เขียนไว้ใน สมุดอะไรบางอย่าง
เรื่องนี้ไปอ่านมันเป็นเรื่องผี เอาไปอ่านซะ ทุกคน ที่นี่ผีเยอะแล้วก็น่ากลัวแล้วก็ พี่ไปขี่เลย ลงมาขี่เดี๋ยวผมจับมั่ง
โอเค
เฮ้ยแล้วแม่เดี๋ยวพี่แล้วแม่ของพี่จะด่าผมไหม
ไม่
ถ่ายแค่นี้พอแล้วนะ ไปครับ
โอเคนะครับตอนนี้ ก็ นัดอย่าลืมแบบนัดอย่ากดปุ่มสีแดงนะไม่นั้นเราต้องถ่ายกันหมดเลย
ทำไมเหรอ
เราต้องถ่ายแบบนี้เพราะนั่นก็คือการหยุดวิดีโอ
อ๋อ
ต้องกดแบบว่ารูปแบบว่า หยุดกับถ้ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม คว่ำเนี่ยไม่ใช่สามเหลี่ยมตรงมุมข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เป็นการหยุดหรือว่าเป็นการ แบบว่าถ่าย ตอนนั้นนักถ่ายอยู่ใช่ไหม
นี่ครับ ถ่าย
แต่พี่ขอดูหน่อยซิว่ามันเป็นการถ่ายหรือเปล่าถ้าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นก็เป็นการถ่าย อ่ะถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตัวเลขขึ้นใช่ไหม ตัวเลขขึ้นไหม
ตัวเลขมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ตัวเลขมันจะเป็นแบบว่า จะไปขึ้นตรงกลางๆล่างๆล่างๆกลางๆ
เนี่ยขึ้นไหม
ขึ้น ตำนานผีเนี่ยผมจะเป็นเรื่องแบบโกหกแต่ว่าทำไมมันถึงเขียนในกระดาษ
เอาไว้เข้าไปในนี้เลยเหรอ ปิดไฟจอก่อน จอก่อนจอก่อน
นี่คือแบบว่าที่พักอาศัยในการสืบสวนของเรานะ
ใช่แล้วครับ
เปลี่ยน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 